ในวันศุกร์นะครับกลุ่มติดอาวุธฮามาสนั้นก็ได้ประกาศชื่อบุคคลสี่รายที่เป็นสตรีชาวอิสราเอลที่พร้อมที่จะถูกปล่อยตัวนะครับและน่าจะเกิดขึ้นปล่อยตัวในวันเสาร์นะครับเพื่อแลกกับนักโทษปาเลสไตน์ถือว่าเป็นการแลกตัวประกันรอบที่สองภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงในกาซานะครับ ตัวประกันสี่คนได้แก่คารีนา อารีฟ ดาเนล่า กิลโบอา นามา ลีวี และริลิ อัลบักตามข้อมูลของฮามาสโดยตัวประกันถูกจับเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ฮามาสบุกเข้าอิสราเอลนะครับ สำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูยืนยันว่าได้รับรายชื่อดังกล่าวจากตัวกลางการเจรจาและทางฝ่ายอิสราเอลก็เตรียมแสดงท่าทีต่อไปจากนี้นะครับ การแลกตัวประกันน่าจะเกิดขึ้นในบ่ายวันเสาร์ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมซึ่งเป็นวันแรกของการหยุดยิงฮามาสนั้นปล่อยตัวประกันที่เป็นหญิงชาวอิสราเอลสามคนแลกกับนักโทษปาเลสไตน์เก้าสิบคนนะครับ ในช่วงที่เรียกว่าเฟสแรกของการหยุดยิงนะครับฮามาสถูกคาดหมายว่าจะปล่อยตัวประกันทั้งหมดสามสิบสามคนเพื่อแลกกับนักโทษปาเลสไตน์ที่อิสราเอลจับไว้และจะมีการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังกาซามากขึ้นอีกทั้งอิสราเอลก็จะถอนทหารออกจากบางส่วนของดินแดนดังกล่าวนะครับ สงครามอิสราเอลฮามาสนั้นเริ่มขึ้นจากการโจมตีของฮามาสเข้าไปยังอิสราเอลซึ่งกลุ่มติดอาวุธนี้ได้สังหารคนไปราว หนึ่งพันสองร้อย รายและจับตัวประกัน สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ อิสราเอลตอบโต้ด้วยการบุกเข้ากาซาแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน คนตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขกาซาซึ่งไม่ได้แยกพลเรือนออกจากกลุ่มนักรบนะครับแต่กระทรวงก็เคยกล่าวนะครับว่าครึ่งหนึ่งของคนที่ถูกสังหารนั้น เป็นเด็กและก็เป็นผู้หญิงและปฏิบัติการของอิสราเอลทำให้ประชากรส่วนใหญ่ในกาซาเป็นผู้พลัดถิ่นนอกจากนั้นบ้านเรือนส่วนใหญ่ในบริเวณดังกล่าวก็ถูกทำลายลงนะครับ